โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้จะตอบให้ทุกข้อความนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลิปแรกสามคู่เหมือนเดิมไปเริ่มกันที่เวลาตีสองสี่สิบห้าฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับฮัลล์ซิตี้อันดับสิบหกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดห้าสิบสี่แต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสโต๊กมา สามหนึ่ง ครับแน่นอนตัวหลักๆคู่ออกหน้าเป็นบิลลี่ชาร์ปจับคู่กับอิลิมองเอ็นดีอาเย่นะครับเจอกับฮัลล์สามสิบสี่แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับคู่ออกหน้าเป็นเรแกนสเลเตอร์จับคู่กับออสการ์เอสตูปิญานนะครับนัดแรกเจอกันเนี่ยเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบุกชนะได้สองต่อศูนย์ครับคู่นี้ก่อนเกมทีมดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆฟอร์มของเฮาช่วงหลังก็ไม่ดีนะครับไม่ชนะมาหกเกมหลังสุดในขณะที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตามหลังเบอร์ลี่อยู่ห้าแต้มครับนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะลดช่องว่างอีกนะครับดาบคู่กำลังฟอร์มแรงจัดครับเล่นในบ้านด้วยวัดใจเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เลยครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้ครับขยับไปที่เวลาตีสามตรงไปดูอีกคู่หนึ่งนะครับเบอร์ลี่ทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนอันดับหกเบอร์ลี่ห้าสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเบียดชนะโคเวนทรีมาหนึ่งต่อศูนย์นะครับแน่นอนกุนซืออย่างแวงซองกอมปานีครับก็มีผู้เล่นตัวหลักอย่างแจ็คคอกจอชบราวน์ฮิลนะครับข้างหน้าเป็นเจโรดิเกสเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสี่สิบเอ็ดแต้ม เกมล่าสุดบุกชนะลูตันมา สามสอง นะครับเจดวาเลสคุมตรงกลางมีจอห์นสวิฟต์นะครับข้างหน้าเป็นดาริลไดครับเกมแรกเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของเวสต์บรอมวิชก่อนเกมเขายังยกให้เบอร์ลี่เป็นต่อนะครับแน่นอนฟอร์มภาพรวมฤดูกาลนี้เบอร์ลี่ดีกว่าเวสต์บรอมวิชแน่ครับแต่ว่าฟอร์มช่วงหลังของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก็ดีมากๆนะครับพวกเขาชนะมาสี่เกมติดต่อกันผมว่าทันกันครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับดังนั้นซื้อสองมุมเชียร์เวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงครับไปดูลาลิกาสเปนคู่เดียวคืนนี้ครับมายอร์กาอันดับสิบจะเปิดบ้านเจอกับเซลตาบีโกอันดับสิบหกมายอร์กายี่สิบสองแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้โอซาซูน่าศูนย์ต่อหนึ่งนะครับอีคังอินติดโทษแบนครับสามแนวรุกจะเป็นอันโตนิโอซานเชสอังเคลและเวดัตมูริกี้เจอกับเซลตาสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเบียเรลมา หนึ่งหนึ่ง นะครับออสการ์โรดริเกสฟังโกแชบี้ยาโกอาสปาร์ตเป็นสามแนวรุก ฤดูกาลที่แล้วเจอกันเสมอ ศูนย์ศูนย์ บ้านมายอร์กานะครับก่อนเกมเปิดมาเสมอกันครับ เอาง่ายๆค่อนข้างใกล้เคียงนะครับแต่ว่าฟอร์มภาพรวมฤดูกาลนี้มายอร์กาดีกว่านิดๆด้วยซ้ำครับผมว่ายากกับการที่เซลตาจะบุกชนะมายอร์กาถึงถิ่นนะครับเกมนี้มายอร์กาเล่นในบ้านน่าเชียร์กว่าครับผมว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะคู่นี้เชียร์มายอร์กานะครับสรุปสามทีมชอบไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเวสต์บรอมวิชอัลเบียนและมายอร์กาครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย